สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ วันนี้ค่ะ ค่ะ ก็มานะครับ โปร จะมาโปรโมทคุณค่ะ แล้วก็ไปรับแอดเพื่อนเลยนะคะ เขาไม่ได้ขอเราหรอก แต่ว่าเขาอยากบอก เราอยากบอกว่าเขาขายถูกมาก สามารถต่อราคาได้ อย่าไปดูเลย ต้องหลบก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวมันบัง มันบัง กดตัวไหนก็บังไปหมดเลย เอาตัวนี้ก็ได้ นี่นะคะ เอาอันนี้ก็บัง ตัวไหนก็บัง อันนี้ก็ได้ ขนมญี่ปุ่น squshy นะคะ ก็ไปแอดเป็นเพื่อนเลยจ้า ขายของถูกและที่สำคัญสามารถต่อราคาได้ ถ้าคุณมีงบไม่พอ งานต่อมาเขาทักมาหาเราว่า ขอโทษที่รบกวนนะคะคนสวย สวยจริง อีฮิฮิฮิ เหรอ ร้านพี่ขาย squshy นะ เกรด A สอบถามเลือกดูได้นะจ๊ะ ของเพิ่งมา ถ่ายไม่สวย ไม่สะดวกในการดู ขอโทษด้วยนะ สโลนะ อ๋อ นี่ค่ะ มันจะบอกในก๊อปของแท้ อันนี้ก๊อปของแท้ อันนี้ก๊อป ไม่ก๊อป ไม่ก๊อป ก๊อป ไม่ก๊อป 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 อุ้ย ไปดูเลยค่ะว่าอันนี้ก๊อปหรือเปล่านะจ๊ะ หมด เออ ยังไม่หมด อันนี้ไม่รู้ว่าก๊อปหรือเปล่า อันนี้ก็ก๊อปของไอบลู ก๊อป ไม่ก๊อป อันนี้ของแท้ อ้าว ถึงไหนละ นี่ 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 แล้วเขาก็ แล้วพี่คนนี้เขาก็ส่ง ต่อราคาได้นะค่ะ แล้วก็ส่งนิ้วโป้งไปเขา เพราะมันโป้งมากค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น squishy ไทยนะคะ จะเป็นซาลาเปาไซส์จัมโบ้ของอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันจะเป็นมาร์ชเมลโล่กระต่าย มันจะมีอยู่สองแบบใช่ไหม เป็นกระต่ายกับอะไรไม่รู้ <laughs> ของครีบุ ต่อมาอันนี้จะเป็นซานตาคลอส แม่งก็ปลาหมึกนี่แหละ ของอะไรไม่รู้ อันนี้จะเป็นคัพเค้กของอีริก แล้วก็จะเป็นซูชิของอะไรก็ไม่รู้ แต่เป็นซูชิหมี เห็นไหม เห็นไหม ดูดิลูก
ไม่ใช่อะ ตอนนี้ก็คือ
อันนี้จะเป็นคัพเค้กของ เลยเลยนะคะน่าจะของเลยเลยนะ ไม่รู้เป็นคัพเค้กหรือเค้กไม่งั้นก็อะไรไม่รู้นะคะ โอ้ยอันนี้เอาไปแล้วโอเคแล้วก็นี่ค่ะ แล้วเราก็บอกว่าค่ะ อะไรเป็น ตีไม่ใช่ อันนี้ของแท้นะ ค่ะ ซาลาเปาไซส์จะมาเท่าไหร่คะถามนะคะ เดี๋ยวหนูจะ โปรโมทให้ค่ะ รุ่นนี้500กว่าบาทเลยนะ ตัวนี้เท่าไหร่ ครบโปรดักเชียวอะค่ะ แต่เราเขียนผิด500กว่าบาท แต่พี่จะดูอันที่ถูกกว่านี้ให้ หนูถามเฉยๆนะคะ ถ้าหนูซื้อหนูไม่มีเวลาโอนค่ะ เท่าไหร่ฮ่าไม่เป็นไรจ้า ตอนนี้นะคะ299ลดได้เท่าไหร่คะถามนะ ตอนนี้หนูกำลังโปรโมทค่ะ280จ้า แล้วก็ส่งเยี่ยมอันใหญ่ให้นะคะ แล้วก็ บอกเลยจะฝากช่องทางการติดต่ออะไรไหมคะ แล้วก็ส่ง <laughs> นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ID Line อ่านไม่ออกค่ะแป๊บหนึ่ง อันนี้อ่านไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเขียนตัวย่อให้ เดี๋ยวพูดตัวย่อให้ NNOEYY2544 นะคะ ส่วน IG ก็ไปฝากไป follow ด้วยนะคะ จะเป็น IG NOEYYIZZ นะคะ หรือว่า 44 นะถ้าจะ นั่นแหละค่ะ ก็เขาขายของถูกนะคะ ใครงบ ไม่พอก็สามารถไปขายได้แง่ๆโอเคสำหรับก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ที่ดูกันนะคะ อยู่กับกระดิ่งเพื่อให้กินไปค่ะนะคะ บ๊ายบาย I love you.